มา ชิมตำกุ้งสดนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับ พบพ้อกับช่องบ่าวช้างร้อยเอ็ด พากินพาเที่ยวอีกเช่นเคยครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวช้างพาพี่น้องมาตลาดนะครับ บ่าวช้างว่าสิไปซื้อกุ้ง ไปตำบักหุ่งครับ ตำกุ้งใส่บักหุ่งนะครับ ตำบักหุ่งใส่กุ้งนะครับ เดี๋ยวบ่าวช้างเข้าไปครับ ไปเอาพาพี่น้องเข้าไปว่ามีหยังขายนะครับ ตามบ่าวช้างมาครับ นี่ครับ ทางเข้าร้านนะครับ พาย่างเลาะเบิ่งก่อนครับ ว่าซื้ออยู่ร้านใด เป็นร้านขายของทะเล โอ้ เออ นี่พอแล้วครับ
เรียบร้อยแม่
นี่ครับ กุ้ง ซื้อกุ้งนะครับ
เอาแต่แนวแก่นๆ เนี่ย ผู้เฒ่าว่าอย่างบ่แดง
อันนี้ครึ่งโลบ่เนี่ย
แม่นจ้ะ อันนี้ครึ่งโลจ้ะ
อันนี้อันใด อันนี้
คือกันค่ะ
เอ้ ขายดีบ่เจ้า
พอได้อยู่ค่ะ
ผู้ใดเลี้ยงลูกให้
ให้ย่าจ้ะ
โอ้ แฟนเจ้าไปไสนี่
อยู่หลังรถ
ขายแต่นี่ตลอดเลยเนาะบัดนี้
แม่นเลยจ้ะ
โอ้ เจ้าคือจักข่อยบ่บุ
จำได้
เนี่ย <laughs> เอาไปแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ไปแล้วครับ ผมได้แล้วครับ นี่กุ้ง เดี๋ยวจะไปตำใส่บักหุ่งนะครับนี่ นะครับ พ้อกันอยู่บ้านเนาะครับเนาะ บ่พาพี่น้องรีวิวหรอกครับ ตลาด พาเมียเฮ็ดตำอันนี้สู่พี่น้องกินครับ นะครับ ครับ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมครับ หลังจากกลับมาจากตลาดฮอดบ้านแล้วก็ เมื่อวานนี้ก็ไปตลาดได้กุ้งมานะครับนี่ มื้อนี้บ่าวช้างสิมาเฮ็ดนี่ครับ ไปคั่วมาแล้วก็ใส่ขี้ใส่หยังมาเรียบร้อย บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง บ่าวช้างสิมาเฮ็ดเมนูตำกุ้งสดนะครับ แล้วก็สิเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาแดกครับ แล้วก็อันดับแรกคือเฮามาตำไทยก่อนครับ ตำไทย มันจะมีเฮ็ดเมนูสามเมนูนะครับนี่ ตำไทย ตำกุ้งสด แล้วก็น้ำกุ้งสดแช่น้ำปลาร้านะครับ เอามาครับ มาตำไทยก่อนครับ อันดับแรก ใส่พริกก่อนเนาะครับ พริกใส่บ่หลายนะครับนี่ พริกตำได้เรียบร้อยแล้ว บ่ใส่หลายมันเผ็ด นี่ครับ ผมได้สูตรพิเศษมานะครับ สูตรตำไทยนะครับ ก็คือนี่ครับ เป็นตำทะลวงนะครับ ซอสปรุงรสสูตรตำไทยนะครับ บ่ต้องไปปรุงอิหยังเพิ่มนะครับนี่ จบอยู่ในขวดเดียวนี่ครับ ทั้งหวานก็อยู่ในนี่ ส้มก็อยู่ในนี่ นัวก็อยู่ในนี่ครับ คือนี่แหละ ผมใส่ครกเนี่ย ผมสิตำไทยก่อน ใส่ไปแล้วบักพริกกับกระเทียมตำร่วมกันไปแล้ว สิมาใส่ตัวนี้ตัวเดียวอีกครับอันนี้ เอาเงินนะครับ คือจบอยู่เลยครับนี่ บ่ต้องไปเติมอิหยังอีกครับนี่ เฮามักส้มมักนัวมักหวานก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจังซิมเบิ่งใส่ส่ำนี้ก่อนนี่ครับ ครับ ขออนุญาตกิน เอาเส้นใส่ บ่มีอันถั่วฝักยาวนะครับ เขามีแต่เส้นมะละกออย่างเดียว เนี่ยครับ คือบ่ปรุงหยังเลย แล้วก็ใส่แต่ถั่วลิสงนี่ครับ คั่วมา คั่วเองนะครับ คั่วเองใหม่ๆเลย นี่ครับ นี่คือเรียบร้อยครับ นี่สูตรตำไทยครับ มักเผ็ดก็เติมบักพริกได้นะครับ นี่ครับ แล้วแล้ว บ่อีหยังมากมายเนาะครับนี่ คือบ่ได้ใส่บักนาว บ่ได้ใส่น้ำปลา ชูรสอีหยังครับ เพราะว่าเขาปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วครับ อยู่ในขวดนี่ครับนี่ มาซิมเบิ่งครับ ว่ารสชาติมันเป็นไง เดี๋ยว ขวดออกก่อนครับ ขวดออกก่อน ออกก่อนครับ โอ้ กลิ่นหอมนะครับ นี่ครับ หน้าตามัน ครับ เดี๋ยวบ่าวช้างขออนุญาตซิมครกตำไทยก่อนนะครับ นี่ครับ หวาน เปรี้ยว นัว เฮ้ย พี่น้องเอ้ย อยากให้ซิมมึงครับ ขนคิงลุกครับ แซ่บอีหลีครับพี่น้อง คือบ่ต้องไปปรุงอิหยังเพิ่มเลย เรื่องนี้หมด บักนาวเขาเจ้าก็ใส่มาในนี่ น้ำปรุงน้ำปลาอิหยังอยู่ใส่อยู่ในนี่หมด น้ำตาลอิหยังนี่หมด มันแซ่บแล้วครับ จังซี่นะครับ เดี๋ยวต่อไปมาตำกุ้งสดนะครับเนี่ย ตำกุ้งสดกะเอาพริกใส่ เผ็ดแน่ ตำครกเดียวกันนี่ครับ ยังนัวเติมไปอีกครับ ให้หมดเลยเนาะครับ ครับ แล้วก็บักเขือ อันนี้บักเขือคืนพลอยนะครับเนี่ย ได้ไปเพิ่มรสชาติไปอีกครับ เกลือคืนพลอย เก็บมาจากสวนหลังบ้านแล้วก็กวากครับ กวาก ใส่ไปนิดนึงนะครับ เพิ่ม ความหอมของมะกอกนะครับ บักนาวนะครับ นี่ครับ ฝานใส่เลยครับแบบนี้แหละ มาครับสมแล้ว นี่ครับให้ไล่ของตำกุ้งสดนะครับนี่ก็คือน้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าตำทะลวงนะครับ นี่ครับน้ำปลาร้าปรุงรส แซ่บนัวยั่วลิ้นนะครับยั่วลิ้น <laughs> คือแซ่บ เดี๋ยว บ่าวช้างสิมาตำกุ้งสดนี่แหละใส่น้ำปลาแดกตัวนี้แหละครับเบิ้งลองเบิ้งสิเป็นจังไดคือบ่ต้องไปเติมน้ำปลาก็ได้ครับ พิเศษคือน้ำปลาแดกตัวนี้คือ ปลอดเคมีปลอดสารบ่มีชูรสอยู่ในนี้นะครับนี่เพิ่นใส่วัตถุ อย่างเนี้ยปรุงอย่างเนี้ยเดี๋ยวอธิบายฟังทีหลังนะครับเดี๋ยวผู้ใดสนใจก็จังทักมาถามบ่าวช้างนะครับนี่ก็คือบ่มีชูรสอยู่ในนี้ เพิ่น ปรุงมาให้สำเร็จแล้วเป็นของธรรมชาติปลอดปราศจากสารพิษ สารเคมีใดๆนะครับนี่เพิ่น ดีกว่าสุขภาพครับปลาแดกกว่านี่ มาครับเฮาใส่ นี่ครับ สิบ่ใส่น้ำปลาด้วยครับลองเบิ่งนี่ คนเข้ากันครับ หอมเนาะครับกินสิหอม น่ากินมากเลยครับ น้องหันเนาะก็คือ มันนัวมาจากอยู่ในนี่เบิดแล้วครับเดี๋ยวมาตำเลยครับ เขาใส่แค่แต่บักนาว ผมบ่มีบักเขือเทศใส่เนาะครับใส่บักนาว น้ำปลาก็บ่ได้ใส่ครับนัวพอดี นี่ครับมาใส่กุ้งสดครับ กุ้งที่ซื้อมาจากตลาดนัดหมู่บ้านนี่ครับ คนนะครับ หอมนะครับพี่น้องหอม นี่ครับ จะแซ่บ ครับตักขึ้นถาดเลยครับ โอเคครับ บาดนี้ ต่อไปบ่าวช้างสิมาเฮ็ด กุ้งแช่น้ำปลาแดกเนาะครับ นี่ครับ กุ้งแช่น้ำปลาร้า เดี๋ยวมาซิมเบิ่งตำบักหุ่งโคกนี้ก่อนครับ เดี๋ยว ให้ละตอนกุ้งนี่ครับ ซิมเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ ครับ บ่รู้ว่าสิอธิบายอะไรครับ แซ่บไปเลยครับ ใส่แต่ปลาแดกตัวเดียวนะครับ ผงนัวบ่ใส่ น้ำปลาบ่ใส่ พี่น้องเอ้ย แซ่บครับ หอม บ่เหม็นนะครับ มันสิหอม เพิ่นเฮ็ดมาจากปลากระตัก ปลาทะเลนะครับ หอมแล้วก็นัวแซ่บ โอ้ย อยากกินต่อนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวบ้านแล้ว เฮามาเฮ็ด กุ้งแช่น้ำปลาร้าเนาะครับ จากบ่มีหยังครับ ใส่ปลาร้าตัวนี้คือเก่าแล้วครับ นี่ครับ สิบ่ใส่ผงนัว สิบ่ใส่น้ำปลา ใส่แต่น้ำปลาร้า ตักหาดด้วยเนาะครับ โอเคครับ ตามนี้แหละครับ คือบอกแล้วว่าน้ำปลาร้าเนี่ยมันนัวอยู่แล้วครับ มันมีสูตรของมันโดยเฉพาะอยู่แล้วครับ นี่เนาะครับ น้ำปลาร้าเน้นๆนะครับ หอมอยู่ตะนายครับผม นะครับ นี่คือตำไทย นี่ครับ แล้วก็นี่ตำกุ้งสด นี่ครับ ตำกุ้งสด แล้วก็นี่กุ้งแช่น้ำปลาร้านะครับเนี่ย นะครับ มาซิมตำไทยก่อนครับ กินตำไทยก่อนเนาะ ครับ ครับ หอมนะครับ เปรี้ยว หวาน นัว หอม มาชิมตำกุ้งสดนะครับ นี่ครับ อันนี้หอมน้ำปลาแดกครับ รสชาติกลมกล่อม บ่เค็มครับ พอดี ถืกปากปุ๊บ ถืกกินน้ำปลาแดกได้ครับ ครับ หน้าจ้านี่ครับ กุ้งแช่น้ำปลาร้าครับ ครับ ตรงนี้แซ่บแล้วครับพี่น้อง หอม นัว น้ำปลาแดกครับ เข้ากันนะครับ แซ่บครับ แซ่บ แซ่บ ครับ แซ่บครับพี่น้อง พี่น้องลองไปตามกินมึงนะครับเด้อ แซ่บ แซ่บทุกอย่างเลยครับ ทั้งตำไทย แต่ว่าตำกุ้งสด ยิ่งอันนี้ยิ่งนัวแซ่บครับ กุ้งแช่น้ำปลาร้าด้วยครับ ได้ครับ บ่าวช้างฝากกันนะครับผม ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมจนจบคลิป แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปบ่าวช้างร้อยเอ็ดพากินพาเที่ยวเลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ สิได้รู้ว่าบ่าวช้างเฮ็ดคลิปหยังขึ้นมาต่อไปครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้หลายๆ ที่ติดตามชมจนจบ ฝากนะครับเนี่ย น้ำปลาร้านะครับ ตำทะลวงครับ แล้วก็น้ำตำทะลวงสูตรตำไทยเนาะครับเนี่ย เนี่ยครับ เฮ็ดให้เบิ่งแล้วแซ่บทุกอย่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ